จุดจบพ่อบ้านใจกล้า ซ่อนเงินในผนังบ้าน เจอเมียจับได้ นับแล้วกว่า 30,000 บาท กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ หลังจากผู้ใช้ TikTok ชื่อบัญชี อ้อม 012530 ได้โพสต์คลิปขณะที่ตนเองกำลังล้วงผนังบ้านที่เป็นไม้อัดเพื่อเอาเงินที่สามีซ่อนไว้เป็นประจำออกมา คลิปดังกล่าว มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมาย พร้อมสอบถามว่าเอาเงินเข้าไปแอบในผนังบ้านได้อย่างไร ซึ่งเจ้าตัวก็ได้สาธิตให้ดูว่าผนังบ้านของตนเองนั้นเป็นไม้อัดธรรมดา ซึ่งจะมีช่องเล็กๆ ที่สามารถสอดเงินที่พับแล้วเข้าไปได้